สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีนะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ากำลังหลุดอยู่นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันที่ 7 มีนาคม 2021 นะคะ ก็ สูตรของแอดมีอยู่ด้วยกัน 12 สูตร ใครสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย หรือใครสนใจสูตรนะคะก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย รอบปัจจุบันนี้ก็คือรอบที่ 5 แล้วนะคะ เราก็เอาผลที่ได้ไปพิมพ์ในสูตรนะคะ สูตรก็ไปเอาได้ที่ไลน์กลุ่มนะคะ รอบที่ 1 ออก 56168 เราก็เอาไปพิมพ์ในสูตรที่ 1 ของแอดเท่านั้นนะคะ สูตรที่ 1 ก็จะเชื่อมไปให้ทั้ง 12 สูตรเลย แล้วก็จะเช็คได้อย่างรวดเร็ว ใครสนใจดูละเอียดนะคะ ก็ไปดูที่คลิปย้อนหลังของแอดได้นะคะ ว่าแต่ละสูตรใช้หลักไหนบวกกัน ซึ่งแอดจะสอนในเป็นแบบคอมพิวเตอร์นะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดทั้งสองแบบก็จดลงในกระดาษก็ได้นะคะทำแบบจดก็ได้ แล้วก็ <coughs> สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ รอบที่ 2 ออก 88170 นะ 8 8 1 7 0 รอบที่ 3 ออก 23660 2 3 6 6 0 รอบที่ 4 ออก 09091 0 9 0 9 1 รอบที่ 5 ออก 27474 27474 พอได้ผลแล้วผลเราจะพิมพ์ในสูตรที่ 1 เท่านั้นนะคะ สูตรที่ 1 ก็จะเชื่อมให้ทั้ง 12 สูตรเลยว่าแอดตั้งค่าไว้ให้แล้ว ทีนี้เราก็มาเช็คสูตรว่าสูตรไหนมันเข้ามันหลุดบ้างนะคะ รอบที่ 5 เอารอบที่ 4 มาคำนวณนะคะ คำนวณแล้วได้0นะคะ ใครอยากรู้ละเอียดก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆของแอดได้นะคะ ว่าสูตรที่ 1 ใช้หลักไหนบวกกันนะ ก็คำนวณแล้วได้0เราก็จะนับเพิ่มให้ได้ 5จำนวนนะคะ แล้วเราก็เอาไปรูดนะคะสูตรของแอดนี่เป็นสายรูดนะคะ เอาไปรูดก็จะได้ 50 ตัว ทีนี้จะรูดหลักไหนเราก็ต้องมาเช็คสูตรนั้นๆ คำนวณแล้วได้0นะคะ คำนวณแล้วได้0เราก็นับเพิ่มให้ได้ 5จำนวน 0 1 2 3 4นะ รอบที่ 5 ออก 2 7 4 7 4 4 เข้าเราก็ทำสีแดงไว้นะคะไปดูทิศทางว่าเราจะเอาไปรูดหลักไหน คำนวณแล้วได้ 8 นับเพิ่ม 8 9 0 1 2 0 เข้า 1 เข้า เราจะเล็งแถวสีแดงอย่างเดียวเลย คำนวณแล้วได้ 9 9 0 1 2 3 0 เข้า คำนวณแล้วได้ 6 6 7 8 9 0 0 เข้านะคะ เข้า 4 รอบแล้วนะคะ เข้า 4 รอบแล้ว สูตรที่ 1 มาก็เจอเลย 4 รอบแล้ว ก็ทีนี้การลงทุนเดี๋ยวลงทุนให้ดูนะคะ เช็คสูตรไปในตัว ก็จะไปลงทุนที่ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ รูดเลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 0 นะคะ ห้อง lotto vip อาจจะคำนวณจะลงทุนให้ดูนะ ด้วยทุนน้อยๆนะคะแอดมีทุนน้อยๆยังไม่ได้เติมเคเข้าไปนะ แทง จับยี่กี รอบที่ 6แล้วอยู่ 2 นาที รอบที่ 6 กดเลขเอง เมื่อกี้สุดเข้า 2 ตัวล่าง รูดหลังนะคะ เพราะว่าเข้าสีแดงตรงข้างหลัง ระบุตัวเลขระบุคำนวณแล้วได้ 6 เราก็เพิ่ม 5 จำนวนนะ 6 แล้วก็ 7 8 9 0 5 จำนวนนี้เอาไปรูด นะ รูดก็จะได้ 50 ตัว ถ้าเราลงทุนตัวละ 1 บาท ก็จะใช้ทุน 50 บาทนะคะ แอดมีเคอยู่ 80 ได้แค่ตัวละ 1 บาทเท่านั้น ก็ยืนยัน การส่ง ก็รอลุ้นช่วงที่รอเรามาดูกันสูตรต่อไป ว่ามันเข้าอยู่หลายสูตรนะคะเราจะเลือกลงทุนเอาว่าเราชอบสูตรไหนหรือเรามีทุนมากก็เลือกลงทุนได้ทุกสูตรเลย แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยง แล้วก็มีความเสี่ยงเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นนะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะ คำนวณแล้วได้ 9 นับเพิ่ม 9 0 1 2 3ไม่เข้า สูตรที่ 2 ไม่เข้า สูตรที่ 3 คำนวณแล้วได้ 1 นับเพิ่ม 1 2 3 4 5 4 เข้า 4 เข้า คำนวณแล้วได้ 2 2 3 4 5 6 0 ไม่เข้า 1 ไม่เข้า สูตรที่ 3 ก็ยังไม่เข้า สูตรที่ 4 คำนวณแล้วได้ 9 9 0 1 2 3 ไม่เข้านะคะ ไม่เข้า สูตรที่ 5 คำนวณแล้วได้ 8 8 9 0 1 2 สูตรนี้ก็ยังไม่เข้า สูตรที่ 6 คำนวณแล้วได้ 9 9 0 1 2 3 สูตรที่ 6 ก็ไม่เข้า สูตรที่ 7 สูตรที่ 7 คำนวณแล้วได้ 1 นะเพิ่ม 1 2 3 4 5 4 เข้านะคะ <coughs> 4เข้า <coughs> ต่อไปคำนวณแล้วได้6นะเพิ่ม 6 7 8 9 0 0 เข้า 1 ไม่เข้านะคะคำนวณแล้วได้ 1 1 2 3 4 5 6 ไม่เข้าเราจะเล็งแถวสีแดงเลยนะต้องรออีกสัก 2-3 รอบนะคะสำหรับสูตรที่ 7 ต่อไปสูตรที่ 8 คำนวณแล้วได้0นะเพิ่ม 0 1 2 3 4 4 เข้านะคะทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางคำนวณแล้วได้ 6 6 7 8 9 0 0 เข้า 1 ไม่เข้านะคะคำนวณแล้วได้ 7 7 8 9 0 1 6 ไม่เข้านะคะสูตรที่ 8 รออีกสักหน่อยต่อไปสูตรที่ 9 คำนวณแล้วได้ 9 9 0 1 2 3 ไม่มีสูตรไหนเข้า สูตรที่ 10 คำนวณแล้วได้0นะเพิ่ม 0 1 2 3 4 รอบที่ 5 ออก 2 7 4 7 4 4 เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางว่าเราจะไปลงทุนที่หลักไหน ปักไหนนะคะคำนวณแล้วได้ 3 3 4 5 6 7 0 ไม่เข้า 1 ไม่เข้า สูตรที่ 11 นะคะคำนวณแล้วได้ 9 นะเพิ่ม 9 0 1 2 3 ไม่เข้านะคะ 0 ไม่เข้าต่อไปสูตรที่ 12 คำนวณแล้วได้ 5 นะเพิ่ม 5 6 7 8 9 7 เข้านะคะทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง 7 ก็เข้า สูตรรอบที่ 4 รอบที่ 3 มาคำนวณแล้วได้ 7 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน 7 8 9 0 1 9 เข้า 9 เข้านะคะคำนวณแล้วได้ 3 3 4 5 6 7 3 เข้า 6 เข้าคำนวณแล้วได้ 0 0 1 2 3 4 8 ไม่เข้า 7 ไม่เข้า ตอนนี้สูตรที่ 12 เข้า 2 หลักเข้า 2 ตัวบนรูดหน้ากับ 2 ตัวล่างรูดหน้านะคะเข้า 2 หลักเลย ก็ตอนนี้เข้าอยู่ สรุปก็คือสูตรที่ 1 เข้านะคะ แล้วก็สูตรที่ 12 เข้านะคะรอลุ้นว่า รอบที่แอดลงทุนไปตัวละ1 บาทสุดรอบที่ 6 นี้จะสูตรที่ 1 จะเข้าไหมนะคะ ไปดูกันเหลืออีกกี่นาทีมามันจะเข้าไหมเดี๋ยวจะพิมพ์ผลให้ลงในสูตรให้ดูนะคะ รออีกแป๊บนึงก็แอดแนะนำว่านะคะสำหรับใครที่มีทุนน้อยๆก็คือว่า พอได้ค่ากับข้าวพอได้ค่ากาแฟเนาะใครที่มีทุนน้อยๆก็คือแอดแนะนำว่าไม่ควรลงทุนตัวละไม่เกิน บาทหรือ 2 บาท หรือ 5 บาทก็แล้วแต่ทุนของคนนั้นนะคะ ของเราเองก็คือถ้ามันหลุดเราจะได้ตามทุนทันนะคะสำหรับใครที่มีทุนน้อยๆแล้วแนะนำว่าถ้าสูตรเราเข้าเหมือนเมื่อกี้สูตรที่ 1 เข้าเหมือนเมื่อกี้เข้าในช่วงนี้เราลงทุนแค่ครั้งเดียวพอได้แล้วก็คือพัก เช็คสูตรนะคะเพราะถ้าเราตามไปเรื่อยๆคือได้ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2เล่นอย่างเงี้ย พอเราตามเนี่ย มัน จะหายทุนจะหายกำไรจะหมดนะคะพอเราได้แล้วพักเช็คสูตร คือเล่นเข้ารอบนึงแล้วเนี่ย รอบนึงประมาณ10 รอบเนี่ยได้ลงทุนครั้งเดียวพอพักเช็คสูตรนะคะ ไม่อย่างนั้นทุนจะหายกำไรจะหมดนะสำหรับคนที่มีทุนน้อยๆนะคะ ออกแล้วนะคะ ผลรอบที่ 6 ออก 5 5 1 6 3 แล้วก็เอาไปพิมพ์ในสูตรที่ 1 เท่านั้นนะคะสูตรที่ 1 ก็จะเชื่อมไปให้ทั้ง 12 สูตรเลย 5 5 1 5 5 1 6 3 6 3 นะคะ ได้ไหมไม่ได้นะคะคำนวณแล้วได้ 6 ใช่ไหมคะ 6 แล้วก็นับเพิ่ม 6 7 8 9 0 แต่ผลออก 3 นะคะ 6 7 8 9 0ไม่เข้าสูตรที่ 1 หลุดไปแล้ว ไปดูสูตรอื่นเข้าไหม สูตรอื่นเข้าหรือเปล่า เนี่ยสูตรที่ 7 นะคะเข้าคำนวณแล้วได้ 8 นะเพิ่ม 8 9 0 1 2 1 เข้านะคะ ก็สูตรที่ 7 เข้า สูตรที่ 8 ล่ะคำนวณแล้วได้ 1 นะ นับเพิ่ม 1 2 3 4 5 1 เข้า นะคะ 3 ก็เริ่มเข้า สูตรนี้ก็ลงทุนได้เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว เริ่มเข้าแถวมาแล้ว <coughs> สูตรที่ 8 ก็เข้า ต่อไปสูตรที่ 12 เข้าไหมเมื่อกี้ คำนวณแล้วได้ 7 7 8 9 0 1 5 ไม่เข้าไม่เข้านะคะก็มีอยู่ 2 สูตรนะคะตอนนี้ที่เข้า ในรอบที่ 7 เนี่ยมาแอปจะลงทุนจะมาดู <coughs> สูตรที่ 7 นะคะเข้า 2 ตัว บนรูดหลังนะคะรอบที่ 7 เนี่ยก็ไประบุตัวเลขที่ 2 ตัวบนรูดหลังระบุเลข 4 แล้วก็นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ4 5 6 7 8 ก็เอาไปรูดสำหรับสูตรที่ 7 สูตรที่ 8 ก็เข้าหลักเดียวกันเลย 2 ตัวบนรูดหลังระบุตัวเลข 9012 นะคะ ระบุตัวเลข ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ